สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกตำรารถนะครับแล้วก็เพื่อนๆสมาชิกใหม่นะครับที่เพิ่งกดเข้ามาดูเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนจะไปรับชมรีวิวในคลิปเนี่ย ต้องขออภัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องเสียงของผมด้วยนะครับซึ่งมันอาจจะดังไม่มากหรือว่าแหบหรืออาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับ เนื่องจากมีอาการเจ็บคอนะฮะ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับตำรารถนะฮะนอกจากจะมีการรีวิวรถให้ดูให้ชมแล้วเนี่ยนะครับจะมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับมาเล่าสู่เพื่อนๆสมาชิกได้ฟังกัน พอดีนะครับมีสมาชิกอยู่ท่านหนึ่งนะครับเป็นสุภาพสตรี อยากได้รถยนต์มือสองสักคันหนึ่งเนี่ยแล้วจะไปเลือกซื้อเอง แต่ด้วยความที่ว่า ไม่มีความรู้เลยไม่รู้เลยนะครับว่าจะต้องดูจุดไหนเป็นหลักนะครับในการเลือกซื้อรถ กลัวจะโดนหลอกนะครับกลัวจะแบบโดนย้อมแมวบ้างอะไรเงี้ยฮะ สำหรับวันนี้นะครับทางตำรารถเนี่ยมีเกร็ดความรู้นะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับมา เล่าสู่กันฟังมาบอกต่อละกันเนาะว่า ตำรารถเนี่ยเวลาเลือกซื้อรถยนต์มือสองเนี่ยจะเลือกซื้อแบบไหน นะฮะในที่นี้นะครับผมขอแบ่งการซื้อรถยนต์นะครับมือสองออกเป็น2ประเภทนะฮะคือประเภทที่1นะครับการเลือกซื้อจากเต็นท์ นะครับผม ส่วนประเภทที่2นี่คือการเลือกซื้อรถยนต์ที่เป็นรถบ้านนะครับหรือว่ารถที่จอดขายตามข้างทางที่มีเบอร์โทรแปะอยู่สามารถติดต่อได้อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้เนี่ย จะขอพูดถึงเกี่ยวกับการเลือกซื้อรถยนต์มือสองที่เป็นซื้อจากเต็นท์นะครับผม รายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมในคลิปได้เลย สำหรับการเลือกซื้อรถยนต์มือสองนะครับสำหรับ ทางตำรารถนะฮะ ส่วนตัวผมมองว่ามันมีอยู่ประมาณ5ข้อนะครับ5ข้อหลักๆก็จะเป็นภายนอกนะครับภายใน แล้วก็เครื่องยนต์ระบบเบรกช่วงล่างนะครับแล้วก็เปรียบเทียบราคาเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ เจ้า D-MAX คันนี้เนี่ย จากที่ผมได้รีวิวนะครับเกี่ยวกับภายนอกนะครับเป็นข้อ1นะฮะ สีเขาโอเคนะฮะ ไม่มีถลอกนะครับเป็นสีค่อนข้างใหม่ เจ้าของรถค่อนข้างดูแลรักษาดีนะครับสำหรับคันนี้ สีขาวสวยนะครับสวยมากนะครับก็จะมีตรง เขาเรียกกระบะนะครับที่ทำสีมาใหม่ครับผมแล้วก็มีเกี่ยวกับ ตัวถังนะครับ ที่ทำมาใหม่นะครับสีกระบะสีตัวถังกระบะเลยนะครับทำใหม่นะครับภายในกระบะ ส่วนอื่นๆนะครับสีฝากระโปรงหลังคากันชนรอบคันเลยต่างๆนะครับอยู่ในเกณฑ์ 100% เลยนะครับค่อนข้างสวยสำหรับคันนี้นะฮะ ฝากระบะนะครับก็ยังปิดเปิดได้สนิทนะครับไม่มีการชนใดๆนะครับ ก็โอเคเลยนะครับตรงนี้ นะฮะก็อย่างที่บอกไปนะครับก็จะมีการทำสี ตรงกระบะนะครับภายในกระบะมานะครับก็ทำได้ดีอยู่พอสมควรนะครับ ประมาณหนึ่งเลยเนาะตรงนี้ ถัดไปนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตพูดถึงเกี่ยวกับ ระบบเบรกช่วงล่างโช้คก่อนสักเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้นะครับต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าเจ้า D-Max คันนี้เนี่ยผมไม่ได้มีการรีวิวลองขับขี่เลยก็เลยไม่การันตี 100% นะครับว่าช่วงล่างเขาอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานประมาณไหนนะครับแต่จากที่ลองกดดูนะครับเบื้องต้นนะครับโช้คนะครับให้การตอบสนองที่ดีนะครับไม่ส่อไปถึงอาการที่มันจะพังหรือเสียหายนะครับ ส่วนยางนะครับก็ขี่ได้อีกพักใหญ่นะครับยังใหม่อยู่นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับแถมแม็กมาให้ด้วยนะครับก็ตามภาพที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับตรงนี้นะครับนิดนึงตรงตัวถังตรงนี้พ่นสีมา ทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็จะสีไปเปื้อนเกี่ยวกับแชสซีนิดหน่อยนะครับก็เป็นข้อเสียนะครับเป็นตำหนิของคันนี้ไปนะครับ ทีนี้มาดูเกี่ยวกับภายในนะครับตรงนี้นิดนึงนะครับเพื่อนๆสมาชิกอยากให้ โฟกัสตรงนี้เป็นพิเศษนิดนึงเพื่อนๆจะสังเกตไหมครับว่า สีประตูนะครับของเขานะครับ สีเนี่ยครับตรงเนื้อประตูนะฮะแล้วก็เปรียบเทียบกับสีด้านนอกของตัวรถเนี่ยบอดี้รถนะครับสีเป็นสีค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมากนะครับ ก็เป็นหนึ่งในการตัดสินใจนะครับการันตีได้ว่าสีนี้เนี่ยเป็นสีเดิมของรถเลยนะครับสังเกตดูนะครับตรงขอบนี้นะฮะเปรียบเทียบกับสีหลังคานะครับแล้วก็สีตัวบอดี้รถ นะครับจะเป็นสีเดียวกันเลย ครับส่วนลูกยางนะครับต่างๆก็ยังสนิทดีนะครับขอบประตูนะครับไม่ได้มีชำรุดเสียหายแต่อย่างใดเนาะ ค่อนข้างโอเคนะฮะ ระบบ Open Cab นะครับก็ปิดเปิดได้ยังสมบูรณ์นะครับยังสนิทอยู่นะครับไม่มีอาการโคลงเคงนะครับหรือว่ากระพือนะฮะตามอายุงาน ครับก็ถือว่าโอเคครับในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ภายในนะครับก็ตามสภาพอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะ ทาง ห้องโดยสารนะครับตรงช่วงแคปนะครับก็ คอนโซลต่างๆเบาะก็โอเคนะครับ ส่วนเบาะคนขับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์อีกเช่นกันนะครับ ค่อนข้างใหม่นะครับรถคันนี้ คอนโซลด้านบนนะครับก็ยังสมบูรณ์นะครับไม่มีคราบเปื้อนใดๆนะครับโอเคเลย คันนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับก็มีการเปลี่ยนตัวหัวกระปุกคันเกียร์นะครับมานะครับเป็น ของซิ่งประมาณนั้นเนาะ ครับคอนโซลใหม่นะครับเพื่อนๆสมาชิก อยู่ในเกณฑ์ที่เกือบจะ 100% เลยนะครับ หรือเรียกว่า 100% ก็ได้นะฮะคันนี้ ค่อนข้างใหม่เลยทีเดียว ส่วนพวงมาลัยนะครับก็ทางเจ้าของก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนนะครับก็ยังใช้เป็นพวงมาลัยเดิมนะครับโรงงาน มาดูทางด้านฝั่งที่นั่งด้านคนขับนะครับข้างๆคนขับ ประตูนะครับฝั่งนี้ก็สมบูรณ์นะครับ ไม่ได้มีเสียหายใดๆนะครับ ยางกันขอบประตูนะครับก็ยังสนิทอยู่นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ สีก็ยังเป็นสีเดิมนะครับสีค่อนข้างที่จะเป็นแบบ เนื้อเดียวกันนะครับกับตัวบอดี้นะครับอาจจะมีถลอกบ้างเล็กน้อยนะครับตามสภาพเลย ส่วน Open Cab ตรงนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งครับที่สมบูรณ์นะครับพร้อมใช้งาน ปิดเปิดสนิทนะฮะ สำหรับเจ้าภายในคันนี้นะครับก็ตามรีวิวเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิกถือว่าผ่านนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ไปละ2ข้อนะครับข้อ1ภายนอกข้อ2ภายในนะครับผมแล้วก็เบรกช่วงล่าง3ข้อสินะครับ โอเคจัดว่าพร้อมใช้งานนะครับผ่านไปแล้วนะครับ3ข้อในการประเมินนะครับของทาง ตำรารถนะครับประมาณนี้ ครับที่นี้มาดูเกี่ยวกับห้องเครื่องนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ของเจ้ารถคันนี้กันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับขอพูดเกี่ยวกับห้องเครื่องนะครับต่างๆก่อนนะครับพวกโครงซุ้มต่างๆนะครับ ตรงนี้ถูกยึดมา เป็นน็อตโรงงานนะครับก็มันยังเป็น mark เดิมอยู่นะครับ ถือว่าโอเคเลย นะครับ โครง ยังเป็นโครงเดิมนะครับสีโครงก็สีเดิมเพจยังอยู่เหมือนเดิมปกตินะครับ ทางด้านนี้น็อตยึด ปั๊มนะครับหรือว่า sub tank หรือตัวที่เติมน้ำนะครับกระจกน้ำฝนก็ยังอยู่ใน สภาพที่ปกตินะครับเป็นน็อตเดิมโรงงานนะครับ mark ยังเป็น mark เดิม ส่วนเพจตรงนี้ก็เป็นเพจเดิมนะครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับไม่มีการชนหรือว่าการเคาะทำสีโครงคานแต่อย่างใด นะครับพวกท่อทางเดินนะครับไม่มีแตกนะครับโอเค หม้อน้ำเปิดฝามานะครับก็ยังมีเป็นหล่อเย็นนะครับยังมีหล่อเย็นนะครับ อยู่ ก็โอเคไม่มีสนิมนะฮะตรงนี้ ถือว่าผ่านนะครับในระดับหนึ่งก่อนนะครับตรงนี้ จริงๆสายพานตรงนี้นะครับผมลองกดดูละรอบหนึ่งก็ยังอยู่ในเกณฑ์พร้อมใช้งานเนาะ ครับพวกท่อทางเดินตรงนี้ก็โอเคนะครับปกติไม่มีแตกใดๆนะครับลองบีบดูก็ยังให้ตัวที่ดีนะครับมีการยืดหยุ่นที่ดี นะครับ mark ภายในนะครับตรงช่วงตรงนี้ก็เป็น mark เดิมโรงงานนะครับไม่มีการแกะการถอดแต่อย่างใดเลยนะครับ ยังปกติดี นะครับโดยรวมโอเคนะครับสำหรับ ห้องเครื่องรวมไปถึงเครื่องยนต์ของเจ้ารถคันนี้นะครับ ถือว่าผ่านนะครับข้อ ที่4นะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับจะมาพูดถึงเกี่ยวกับราคาค่าตัวของเขาครับ สำหรับราคานะครับของเจ้า ISUZU D-MAX นะครับ All New ปี 2012 คันนี้นะฮะทางเจ้าของเปิดราคามาอยู่ที่ 398,000 บาทนะครับผมสำหรับผมมองว่าราคา ก็ไม่ได้สูงมากนะครับอยู่ในเกณฑ์ กลางๆนะฮะเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยราคาของ Isuzu ตัวนี้นะครับปีนี้ Open Cab เนี่ยเขาจะมีราคาอยู่ประมาณ 300,000 ปลายๆนะครับจนไปถึง 400,000 ต้นๆเนาะสำหรับเจ้าคันนี้ก็ 398,000 บาท นะครับส่วนเรื่องการต่อรองเรทราคาเนี่ยก็อย่างที่เคยบอกไปในหลายๆคลิปนะฮะตรงนี้สามารถเข้ามาติดต่อหรือว่าโทรสอบถามพูดคุยกับทางเจ้าของได้โดยตรงนะครับสำหรับเจ้าคันนี้เนาะ นะครับ ส่วนเรื่องการเปรียบเทียบราคานะครับ อย่างที่กล่าวมาแล้วนะครับเมื่อต้นคลิป ก็คือสมมติว่าถ้าเราจะไปซื้อรถ รุ่นนี้ยี่ห้อนี้ปีนี้นะครับ จากที่ที่หนึ่งนะครับ ก็ลองสอบถามจากที่ที่หนึ่งนะครับ ค่อนข้างง่ายนะครับเกี่ยวกับการเปรียบเทียบราคา หรือว่าจะลอง search ดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ เกี่ยวกับเว็บไซต์ขายรถต่างๆนะฮะลองเปรียบเทียบราคาดูนะครับ ข้อมูลตรงนี้ข้อ 5 นี้ไม่ยากนะครับ การเปรียบเทียบราคา ครับทีนี้มาดูสรุปโดยรวมทั้ง 5 ข้อนะครับ ข้อ 1 ภายนอกเนี่ยก็โอเคนะครับ ผ่านข้อ 2 ภายในผ่านนะครับ ส่วนข้อ 3 เครื่องยนต์นะครับ ห้องเครื่องต่างๆรวมไปถึงระบบต่างๆนะครับ ภายในห้องเครื่องยนต์ก็ผ่านนะครับ ข้อ 4 ระบบเบรกช่วงล่างโช้คตรงนี้เนี่ยผมไม่กล้าการันตีให้ 100%นะครับ แต่ว่าจากที่ลองรีวิวประมาณนึงเนี่ยลองกดโช้คดูนะครับ ก็ให้การตอบสนองที่ดีนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าสำหรับเพื่อนๆสมาชิก ถ้าชอบรถเดิมนะครับ ตรงนี้เป็นข้อเสียแน่นอน เพราะว่ารถ คันนี้นะครับได้มีการโหลดมาแล้วนะฮะ สำหรับข้อ 5 นะครับ การเปรียบเทียบราคา ส่วนตัวนะครับมองว่าคันนี้เนี่ยไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับ อยู่ในเกณฑ์ราคากลางมาทางต่ำเล็กน้อยนะครับ ก็สรุปทั้ง 5 ข้อเลยแล้วกันนะครับ ข้อ 1 ก็ผ่าน 2 ผ่าน 3 ผ่าน 4 ผ่าน และ 5 ก็อยู่ในเกณฑ์พิจารณานะครับ หากเพื่อนๆสมาชิกท่านใดนะครับ มีความคิดเห็นที่ต่างออกไปนะครับ หรือว่า มีข้อเสนอหรือแนะนำที่ดีนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ทางเราก็จะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ หากเพื่อนๆดูแล้วชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ